เอาไหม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 พี่เอาไหมลูก
ไปแล้วมันขึ้นสูงระดับนี้ก่อน
ตรงพื้นเขาเอาแผ่นรองคานรองแล้วนะคะโอ้สนุกเลยสิคะใช่ไหมคะ สนุกไหมครับเนาะสนุกไหมลูก31 องศา ที่ทวัดบุรีจังหวัด
เอา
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 โป๊สองชั้นไหมพี่ตูนชั้นหรือสองชั้น ได้สบาย กระโดดได้สบายเลย นะคะแต่ลองคานลงแล้วค่ะ ปลอดภัยตัวแวว เต้าแวว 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 สนุกไหมครับ สนุกเลย
จะกินชงโอวัลตินอ่ะ
อ้าวทำไงอ่ะ อยากเล่นก็อยากเล่น อยากกินก็อยากไม่อยากดูนานไป โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ตูนสวัสดีค่ะจุ๊บด้วยเหรอ จุ๊บด้วยเหรอ101 31 องศาร้อนค่ะ แต่มีลมนะคะอ้าวคลายร้อนคลายร้อน สนุก101 31 องศาร้อนค่ะ แต่มีลมนะคะอ้าวคลายร้อนคลายร้อน สนุก อุ้ย
อ้าว
ร้อนเมื่อวานเหมือนฝนไม่อยากดูนานไป โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ตูนสวัสดีค่ะจุ๊บด้วยเหรอ จุ๊บด้วยเหรอ จุ๊บด้วยเหรอ จุ๊บด้วยเหรอพี่ตูน <laughs> บ๊ายบายขอบคุณค่ะ101 31 องศาร้อนค่ะ แต่มีลมนะคะอ้าวคลายร้อนคลายร้อน สนุก จุ๊บด้วยเหรอ จุ๊บด้วยเหรอพี่ตูน <laughs> บ๊ายบายขอบคุณค่ะ มาฟอกเลยไหม
เอาดิ
เอาครีมอาบน้ำมาเสร็จเลยใช่ไหม
ไม่เอา
เนอะครีมมันนะอยู่ในบ้านนะสิ
เอา
มันอยู่ในบ้านนะตีค่ะสนุกไหมครับ สนุกเลย
จะกินชงโอวัลตินอ่ะ
อ้าวทำไงอ่ะ อยากเล่นก็อยากเล่น อยากกินก็อยาก <laughs> เอาไหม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 พี่เอาไหมลูก
ไปแล้วมันขึ้นสูงระดับนี้ก่อน
ตรงพื้นเขาเอาแผ่นรองคานรองแล้วนะคะ โอ้
ตลอดเลยพี่ตูนเนี่ย
อยู่ในบ้าน
ทุกคนจะไทยไหล
อยู่ในบ้าน
แม่จ๋าทุกคนด่าพี่ตูน อ้าวก็พี่ตูนอ่ะ
อีกเยอะกว่าจะเต็ม
แม่ก็รู้มาจะเอาไปสู่ตัว
ไอพี่ตุนไปเอาดู น้องแกะยางมัดผมออกลูกเดี๋ยวสระผมไปเลย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาทำไมหลายหลายอย่างหลายๆแบบเอาที่สะดวก เอาที่สะดวกนะคะ เอาที่สะดวกของใครของมันน้องเอาสบู่ จุ๊บด้วยเหรอ จุ๊บด้วยเหรอพี่ตูน <laughs> บ๊ายบายขอบคุณค่ะ ตัวแวว เต้าแวว แต้วแวว แต้วแวว สนุกจะตกเมื่อวานอย่าสั่งมาถึงวันแรกรู้สึกว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนึกว่าฝนจะตก
เอาคุณไม่เจอ
พอวันนี้ แดดเปรี้ยงเลย
ตลอดเลยพี่ตูนเนี่ย
อยู่ในบ้าน
ทุกคนไปไหน
อยู่ในบ้าน
แม่จ๋าทุกคนด่าพี่ตูน อ้าวก็พี่ตูน
โอ้
ตลอดเลยพี่ตูนเนี่ย
อยู่ในบ้าน
ทุกคนไปไหน
อยู่ในบ้าน
แม่จ๋าทุกคนด่าพี่ตูน อ้าวก็พี่ตูน
โอ้ ออกไปก่อน
ไม่เป็นไรได้นะแค่นี้นู่น
ฮะ ไม่ทิชชู่ก็ได้เราสั่งลงข้างข้างข้างบ้านเนี่ย
ไม่เอา
แล้วแต่พี่ไปไม่ไปสั่งก่อน ทำไมมีเต้าแวว เต้าแวว แต้วแวว แต้วแวว สนุกโอ้ ออกไปก่อน
ไม่เป็นไรได้นะแค่นี้นู่น
ฮะ ไม่ทิชชู่ก็ได้เราสั่งลงข้างข้างข้างบ้านเนี่ย
ไม่เอา
แล้วแต่พี่ไปไม่ไปสั่งก่อน ทำไมมีเต้าแวว เต้าแวว แต้วแวว แต้วแวว สนุก เอาไหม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 พี่เอาไหมลูก
ไปแล้วมันขึ้นสูงระดับนี้ก่อน
ตรงพื้นเขาเอาแผ่นรองคานรองแล้วนะคะ สนุกสนานสนุกไหมคะมีความสุขเด็กๆนะคะ
สั่งที่นู่นได้ไหม
ฮะสั่งขี้มูกก็ต้องลุกมาก่อนสิลูกต้องออกมาก่อนสิจะตกเมื่อวานอย่าสั่งมาถึงวันแรกรู้สึกว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนึกว่าฝนจะตก
เอาคุณไม่เจอ
พอวันนี้ แดดเปรี้ยงเลยไม่อยากดูนานไปโอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ตูนสวัสดีค่ะจุ๊บด้วยเหรอ จุ๊บด้วยเหรอโอ้สนุกเลยสิคะใช่ไหมคะสนุกไหมครับเนาะสนุกไหมลูก31 องศา ที่ทวัดบุรีจังหวัด อุ้ย
อ้าว
ร้อนเมื่อวานเหมือนนะเหมือนฝนโอ้สนุกเลยสิคะใช่ไหมคะสนุกไหมครับเนาะสนุกไหมลูก31 องศา ที่ทวัดบุรีจังหวัดโอ้สนุกเลยสิคะใช่ไหมคะสนุกไหมครับเนาะสนุกไหมลูก31 องศา ที่ทวัดบุรีจังหวัดโอ้สนุกเลยสิคะใช่ไหมคะสนุกไหมครับเนาะสนุกไหมลูก31 องศา ที่ทวัดบุรีจังหวัดเลยใช่ไหม สดชื่นอ้าว bye bye ก่อน bye bye นานละ3 นาทีกว่าๆแล้วเดี๋ยวป้าแม่ ไม่อยากดูนานไปโอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ตูนสวัสดีค่ะจุ๊บด้วยเหรอ จุ๊บด้วยเหรอเลยใช่ไหม สดชื่ นอ้าว bye bye ก่อน
ตามมาชมปะ
bye bye นานละ3 นาทีกว่าๆละเดี๋ยวป้าป้าแม่แม่ โอ้ ออกไปก่อน
ไม่เป็นไรได้นะแค่นี้นู่น
ฮะ ไม่ทิชชู่ก็ได้เราสั่งลงข้างข้างข้างบ้านเนี่ย
ไม่เอา
แล้วแต่พี่ไปไม่ไปสั่งก่อน ทำไมมีนะแม่จ๋าเห็นน้องโตนะคะ อะไรนะลูกอ้าตามตาม
ถือว่าตัว
ตาม
จะรู้ว่าจะ
ว้าว เอาไหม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 พี่เอาไหมลูก
ไปแล้วมันขึ้นสูงระดับนี้ก่อน
ตรงพื้นเขาเอาแผ่นรองคานรองแล้วนะคะ อุ้ย
อ้าว
ร้อนเมื่อวานเหมือนนะเหมือนฝน อีกเยอะกว่าจะเต็ม
แม่ก็รู้มาจะเอาไปสู่
ไอพี่ตุนไปเอาดูน้องแกะยางมัดผมออกลูกเดี๋ยวสระผมไปเลย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาทำไม สนุกสนานสนุกไหมคะ มีความสุขเด็กๆนะคะ
ขอสั่งที่มุงได้ไหม
ฮะสั่งขี้มูกก็ต้องลุกมาก่อนสิลูกต้องออกมาก่อนสิมูกแล้วเหรอ ทำไมมีน้ำโอ้ว้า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 มันยิ่งเต็มยากอยู่อยากกิน จะเอาไงคะเด็กๆ ความสุขของเด็กๆเนาะคะเนาะ ความสุขของเด็กๆก็ความสุขของเรา นะคะไม่เอาอ่ะ
ไปในบ้านดีกว่า
แต่ในบ้านดีกว่า อ้าวพี่ตุนเอาทิชชู่มาใส่น้ำ อ่ะกระโดดลงเอาหนึ่งสองสามต้า โอ้ ออกไปก่อน
ไม่เป็นไรได้นะแค่นี้นู่น
ฮะ ไม่ทิชชู่ก็ได้เราสั่งลงข้างข้างข้างบ้านเนี่ย
ไม่เอา
แล้วแต่พี่ไปไม่ไปสั่งก่อน ทำไมมี อีกเยอะกว่าจะเต็ม
แม่ก็รู้มาจะเอาไปสู่
ไอพี่ตุนไปเอาดูน้องแกะยางมัดผมออกลูกเดี๋ยวสระผมไปเลย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาทำไมต้าแวว เต้าแวว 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 สนุก อุ้ย
อ้าว
ร้อนเมื่อวานเหมือนนะเหมือนฝน เอาไหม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 พี่เอาไหมลูก
ไปแล้วมันขึ้นสูงระดับนี้ก่อน
ตรงพื้นเขาเอาแผ่นรองคานรองแล้วนะคะ อุ้ย
อ้าว
ร้อนเมื่อวานเหมือนนะเหมือนฝนโอ้ยสนุกเลยสิคะใช่ไหมคะ สนุกไหมครับเนาะสนุกไหมลูก31 องศา ที่ทวัดบุรีจังหวัด จุ๊บด้วยเหรอ จุ๊บด้วยเหรอพี่ตุน ตุน <laughs> bye bye ขอบคุณค่ะ จุ๊บด้วยเหรอ จุ๊บด้วยเหรอพี่ตุน ตุน <laughs> bye bye ขอบคุณค่ะสนุกไหมครับ สนุกเลย
จะกินชงโอวัลตินอ่ะ
อ้าวทำไงอ่ะ อยากเล่นก็อยากเล่น อยากกินก็อยากโอ้ยสนุกเลยสิคะใช่ไหมคะ สนุกไหมครับเนาะสนุกไหมลูก31 องศา ที่ทวัดบุรีจังหวัดมูกแล้วเหรอ ทำไมมีน้ำโอ้ว้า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 มันยิ่งเต็มยากสนุกไหมครับ สนุกเลย
จะกินชง โอวัลตินอ่ะ
อ้าวทำไงอ่ะ อยากเล่นก็อยากเล่น อยากกินก็อยากไหมครับ สนุกเลย
จะกินชงโอวัลตินอ่ะ
อ้าวทำไงอ่ะ อยากเล่นก็อยากเล่น อยากกินก็อยากสองชั้นไหมพี่ตูนชั้นหรือสองชั้น ได้สบาย กระโดดได้สบายเลย นะคะแต่ลองคานลงแล้วค่ะ ปลอดภัย101 31 องศาร้อนค่ะ แต่มีลมนะคะอ้าวคลายร้อนคลายร้อน สนุกจะตกเมื่อวานอย่าสั่งมาถึงวันแรก รู้สึกว่ามันคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนนึกว่าฝนจะตก พอวันนี้